เบนะฮะวันนี้เรามาดูเรื่องอะไรครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาชมของแขกกันนะครับนะ
ของแขก ยี่สิบแปด กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์
มันไม่เหมือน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 หนังกระติกมากไม่ได้หนังกระติก
ทำไมพูด
ฮะช่องใคร
ช่องผมช่องผม
เอาเหรออุ้ยตายแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
ไปดูกับภาพยนตร์แขกนะ
แล้วมันจะยืดได้ไหม
ยืดยืดได้ถ้าดูกันเรื่อยๆก็ยืดครับนะอาจจะยืดยานโอ้จะบ้าไงมึงดูอะไรเนี่ย
ของแขกไง
ก็ดูของแขกแค่เออดูหนังแขกเฉยๆนะมันดูเป็นหนังนะ
เออ
หนังมันอาจจะยืดนะดู
ไอแต่เขาไม่มีหนัง
อ๋อมีแต่ของแขก
เขาหนังไม่มีแขกไม่มีหนัง
อ๋อไม่มีไม่มีหนัง
ตัดไปแล้ว
ตัดหนังออกก็เหลือแต่ของ ของขนาดไหนวะ อยากรู้ว่าของขนาดไหนวะ
แล้วต้องเข้าไปดู
เข้าไปดูอ่ะเดี๋ยวอยากรู้ว่าของแขกมันเป็นแบบไหนเข้าไปดูครับ
เข้าไปดู เข้าไปดู วันนี้หนังสนุกมากสนุกมากที่สุดเลยน่ากลัวจะต้องปิดตาตลอดเลย